ขั้นตอนการซื้อที่ใช้เอกสารอะไรทำเรื่องยากไหม คลิปนี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ bover ทำเองได้ไม่เวอร์ ในซีรีส์ผู้หญิงสร้างบ้าน
ในคลิปก่อนๆนะคะ โบได้พูดถึงวิธีการดูที่ก่อนที่เราจะเลือกซื้อที่ วิธีการหาเจ้าของที่ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเจ้าของที่คือใคร เพื่อนๆสามารถกดไปดูได้ที่ตรงนี้เลย ส่วนในคลิปนี้นะคะ โบจะมาพูดถึงวิธีการและขั้นตอนในการซื้อขายที่ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ในส่วนของเอกสารสำหรับผู้ซื้อจำเป็นจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนา ทะเบียนบ้านตัวจริงพร้อมสำเนา ถ้าใครมีเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ให้เตรียมสำเนาไปด้วย แล้วก็เอกสารจะซื้อจะขายนะคะ อันนี้จะเตรียมไปหรือไม่เตรียมไปก็ได้นะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตกลงกันค่ะว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายในการเตรียม ซึ่งเอกสารจะซื้อจะขายเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกรมที่ดินนะทุกคน อันนี้คือเราไปทำกันเอง แต่โดยส่วนตัวนะคะ เพื่อความสบายใจเนี่ยโบก็จะทำเอกสารจะซื้อจะขายไปด้วย โดยเราสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปเลย พวกตามร้านเครื่องเขียนนะคะ เขาจะขายแผ่นละ5บาท10บาท ซึ่งโบเนี่ยก็จะซื้อมาทั้งหมด2แผ่น เพื่อแผ่นหนึ่งนะคะ จะเก็บไว้ที่เรา และอีกแผ่นหนึ่งก็จะให้ผู้ขาย ซึ่งในเอกสารจะซื้อจะขายนะคะ เขาก็จะมีระบุข้อมูลไว้เกือบทั้งหมดเลยนะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแบบที่เราได้มาด้วย ส่วนตัวเนี่ยโบก็จะเน้นให้มีชื่อผู้ซื้อชื่อผู้ขายเนาะ รายละเอียดของผู้ซื้อผู้ขาย รายละเอียดของที่ดินเรา รวมไปถึงรายละเอียดการจ่ายเงิน ยกตัวอย่างเช่น จ่ายเงินเท่าไหร่ เป็นจำนวนกี่งวด จ่ายยังไง จ่ายเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะมีพวกข้อมูลว่าใครเป็นคนจ่ายภาษีที่ดิน ใครเป็นคนจ่ายค่าโอนที่ดิน แบบนี้เป็นต้น แล้วโบก็เชื่อนะว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเวลาเราซื้อขายที่ดินเนี่ย มันมีอีก2สิ่งที่เราจะต้องจ่ายไม่ใช่แค่ค่าที่ดิน นั่นก็คือภาษีที่ดินกับค่าโอนที่ดิน โดยปกติแล้วภาษีที่ดินน่ะเจ้าของที่จะเป็นคนจ่ายนะคะ ส่วนค่าโอนที่ดินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตกลงกัน บางทีผู้ซื้อก็จ่าย บางทีผู้ขายก็จ่าย หรือบางครั้งก็จะแบ่งครึ่งกันจ่ายก็ได้เหมือนกัน
และสำหรับเพื่อนๆที่มีความกังวลเกี่ยวกับการจ่ายภาษีที่ดินหรือว่าค่าโอนที่ดินนะคะ โบแนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินก่อน เว็บไซต์นี้นอกจากที่เราจะเช็คข้อมูลของที่ดินเราได้แล้ว ยังสามารถเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับราคาประเมินที่ดิน และก็ภาษีที่ดินได้อีกด้วย ต่อมาก็คือขั้นตอนในการซื้อขาย
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่มันอาจจะมีการดำเนินการที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเขตของโบเป็นอำเภอเมืองอุดรนะคะ พอโบเข้าไปเนี่ยเอาเอกสารทุกอย่างไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่คนที่1 ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้จะทำการตรวจเอกสารค่ะ ถ้าของเราไม่มีปัญหาอะไรครบถ้วน เขาก็จะให้บัตรคิวเราเพื่อไปต่อหาเจ้าหน้าที่คนที่2 พอถึงเจ้าหน้าที่คนที่ 2 ก็จะถูกเรียกไปทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายค่ะ เพื่อไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้น เป็นการยืนยันตัวตนว่าบุคคลที่มาเนี่ยตรงกับเอกสารที่เจ้าหน้าที่ได้รับหรือเปล่า แล้วเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะถามผู้ขายนะคะว่าเขาเต็มใจขายไหมเขารู้เรื่องหรือเปล่าว่าเขากำลังจะขายที่ไม่ใช่ถูกหลอกมา และอีกสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่จะถามแน่นอนก็คือ ราคาซื้อขาย เพราะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวประเมินราคาค่าโอนที่ดินนั่นเอง มาถึงเจ้าหน้าที่คนที่ 3 คนนี้ให้เราไปจ่ายภาษีที่ดินค่าโอนที่ดินอะไรให้เรียบร้อย พอได้ใบเสร็จมานะคะ ก็กลับไปหาเจ้าหน้าที่คนที่ 2 ค่ะ เขาก็จะทำการคืนเอกสารสำคัญพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านมาให้เรา พร้อมกับโฉนดที่ดินที่เปลี่ยนมาเป็นชื่อผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนแล้วโบไปจ่ายค่าที่ดินตอนไหน คือต้องบอกแบบนี้นะว่าการจ่ายค่าที่ดินเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกรมที่ดินค่ะ กรมที่ดินมีหน้าที่ดำเนินเรื่องเอกสารให้เรา เปลี่ยนจากชื่อคนหนึ่งเป็นชื่ออีกคนหนึ่งแล้วก็จ่ายภาษีค่าโอนที่ดินต่างๆนะคะ ส่วนค่าที่ดินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรากับผู้ซื้อและผู้ขายทำการตกลงกันค่ะ ว่าจะจ่ายเท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไง ดังนั้นเพื่อนๆตกลงทำสัญญากันไว้แบบไหน ก็อย่าลืมทำตามที่ตกลงกันด้วยนะ และถ้าให้โบสรุปนะคะว่าการซื้อขายที่ดินเนี่ยทำยากทำนานหรือเปล่า คือโดยส่วนตัวนะ และพื้นที่ที่โบอยู่จะบอกว่าทำไม่ยากใช้เวลาไม่นาน ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง แต่ที่จะนานเนี่ยมันอาจจะต้องรอคิวนานก่อนที่จะไปเริ่มขั้นตอนนั่นเอง และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย